ห้องเรียนออนไลน์ชั้นอนุบาล2หน่วยที่7เด็กน้อยมารยาทงาม เพลงยินดีที่พบกัน
สวัสดีตอนที่เราเจอกัน สวัสดีครับ สวัสดีตอนที่เราพบกัน สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดี คำนี้ที่เราใช้กันทุกวันทักกันว่าสวัสดี ยกมือซ้าย ยกมือขวา นำมาประนมกันไว้ตรงหน้า เร็วๆอย่ารอช้าส่งยิ้มแล้วพูดคำว่าสวัสดี
สวัสดีค่ะครูมี่
สวัสดีค่ะครูบี
ค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องเด็กน้อยมารยาทงามกันนะคะ มารยาทที่ดีที่เด็กๆควรมีคือ
1. การพูดจาไพเราะ 2. การนั่ง 3. การยืน 4. การเดิน 5. การรับส่งของ เรามารับชมนิทานเรื่องน้องไข่เจียวเด็กดีไหว้ผู้ใหญ่
Indie Song Kids Channel.
นิทานเรื่องน้องไข่เจียวเป็นเด็กดีไหว้ผู้ใหญ่ น้องไข่เจียวเป็นเด็กมือไม้อ่อน ไหว้ผู้ใหญ่ทุกครั้งที่เจอ เพราะที่โรงเรียนสอนว่าการไหว้เป็นการแสดงออกถึงการมีมารยาทที่ดีงาม การมีสัมมาคารวะ การอ่อนน้อมถ่อมตน การแสดงความเคารพต่อผู้ที่อาวุโสกว่า คนไทยแสดงออกด้วยการไหว้เมื่อทักทายในการพบปะหรือลาจากกัน นอกจากนี้ยังเป็นการแสดงออกที่หมายถึงการขอบคุณ การขอโทษ และการให้เกียรติซึ่งกันและกัน การไหว้เป็นการแสดงถึงมิตรภาพ มิตรไมตรี ที่เป็นขนบธรรมเนียมประเพณี เป็นวัฒนธรรมที่งดงาม รวมถึงเป็นสิ่งที่แสดงถึงเอกลักษณ์และเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของคนไทย คุณแม่เองก็เห็นความสำคัญของการไหว้ จึงสอนให้น้องไข่เจียวไหว้สวยๆ ไหว้อย่างถูกต้อง ไหว้ช้าๆ ไม่ต้องเร่งรีบ ไม่ต้องกลัวผิด แล้วทำให้ดูเป็นตัวอย่าง เวลาคุณแม่เห็นว่าน้องไข่เจียวไหว้ผิด ก็จะสอนว่าผิดอย่างไรแล้วบอกให้แก้ไข น้องไข่เจียวเองก็มีเคอะเขินในตอนแรก แต่เมื่อผู้ใหญ่ชม ก็รู้ว่าสิ่งที่ทำนั้นเป็นเรื่องดี น้องไข่เจียวจึงยกมือไหว้ผู้ใหญ่ทุกครั้งที่เจอหน้า ทุกครั้งที่ได้รับของ และทุกครั้งที่ลา เพราะคุณพ่อคุณแม่ปลูกฝังให้รู้จักไหว้จนเป็นนิสัย ทำให้น้องไข่เจียวมีนิสัยนอบน้อม ยกมือไหว้ผู้ใหญ่ได้เองโดยที่ไม่ต้องมีใครมาคอยสั่ง ผู้ใหญ่ที่พบเห็นก็มักจะให้ความเมตตาเอ็นดู และเห็นว่าเป็นเด็กมีมารยาท ต่างก็ชื่นชมในความน่ารักน่าเอ็นดูของน้องไข่เจียวทั้งนั้น น้องๆเองก็ไม่ต้องกลัวที่จะไหว้คนที่อายุมากกว่าเรา หรือคนที่เราเคารพนับถือนะคะ เพราะยิ่งทำคนก็ยิ่งมองว่าเราเป็นเด็กดี มีมารยาท
หลังจากที่เด็กได้ฟังนิทานแล้วนะคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าน้องไข่เจียวเนี่ยมีมารยาทในเรื่องอะไรบ้างคะ เก่งมากเลยค่ะ ใช่แล้ว น้องไข่เจียวเป็นเด็กที่รู้จักสัมมาคารวะ รู้จักการอ่อนน้อมถ่อมตนและเคารพต่อผู้ใหญ่ค่ะ
หลังจากที่เราได้เรียนรู้เรื่องเด็กน้อยมารยาทงามไปแล้วนะคะ เด็กๆคะวันนี้คุณครูก็มีกิจกรรมมาฝากคือหนูน้อยไหว้สวย เราไปทำกิจกรรมกันดีกว่านะคะ
กิจกรรม หนูน้อยไหว้สวย 1. มือประนมระหว่างอก 2. ก้มศีรษะลงเล็กน้อย 3. ปลายนิ้วชี้อยู่ระหว่างคิ้ว นิ้วหัวแม่มือจรดจมูก 4. เงยหน้าขึ้นประนมมือระหว่างอก
หลังจากที่เด็กๆทำท่าไหว้เรียบร้อยแล้ว อย่าลืมส่งรูปให้คุณครูดูด้วยนะคะ บ๊ายบาย เราพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ